เดี๋ยวมาทำ
อ๋อพี่เจนทำไมมันโยกเราไม่ได้ล็อก
ของใหม่อย่างนี้แหละ
วันนี้รัวๆนะ8คลิปทุกคนของเยอะสิ้นเดือน
ตู้มาอีกแล้วนะ
เดี๋ยวเองเอานี่เก็บไว้พี่ก่อนเดี๋ยวพี่ทำหาให้
ตู้สุดที่รักเธออะ
โอ้ใช่เหรอ
ไหนพูดดีป้ายอะไร
ส้ม
เออ ตู้สุดที่รัก
รู้เลย โอเคถามเขาดิ
แล้วก็ดอกไม้ก็มา
ร้อนเหรอ ถามเขาว่าร้อนใช่ไหม ร้อนหรือเปล่า
ช่วงนี้ก็ เหมียวไหนลองไปหยิบ แมสให้พี่อีกรอบดิหยิบถูกไหมรอบนี้ อ๋อพี่เจนทำไมมันโยกเราไม่ได้เหรอ
ใส่ เลย ตู้เข้ารัวรัวรัวจ้า
รัวมาก
ช่วยกันเร็ว
ช่วยกันซื้อเร็ว โอ้ยออเดอร์ก็รวมกันนะวันนี้
โอ้
แมสหนูยังไม่มาส่งใช่ไหมเนี่ยพี่เจน
ยังไม่เห็นเลยมีแต่กล่องนะกล่องเดียวบนโต๊ะ
โอ้
เปิดป้าย rare item ให้พี่ๆอีกแล้ว อันแน่
ใช่
นี่
มือสองเหรอมือสองก็เอามาเหรอ
มือสองพี่ไม่เอานะเหมียว
ไม่แล้วมันจะเก็บใส่ทำไมอ่ะ
อันไม้เอาเก็บไว้
อ๋ออันใหม่อันใหม่
ไว้ในออฟฟิศกัน
อ๋อนึกว่ามือสอง
โฮโฮธรรมดาธรรมดา
อะไรวะเนี่ย
ว่าแล้วทำไมน่ารัก H M H M โฮโฮ H M
โอ้ยใส่แสงไฟในโชว์แล้ว
อืม
มีตัวนึงนี่หว่าบ้านี่หว่า
อะไร ใส่
โอ้โหตัวนี้โคตรสวยอ่ะ
เออมีตัวนึง
ใครไม่ทันก็ช่วยไม่ได้นะ
ใช่เหรอ เออ
ใช่ถามอะไรแล้วเล่จะรู้ปะ
เจเลเลจับได้อยู่วันนั้นแขวนอยู่โรงเรียนเลเป็นเดือนมั้ง
แล้วไหนบอกว่าอันนั้นคือของเหมียว
อ๋อเหมียวไม่เอา
อะไร
อะไรอ่ะ รอ รอแรงรอแดง
โอ้โห มาได้ไงอะแม่ ของเดี๋ยวของเจ๊ปะ
ป้ายแดงนะคะพี่
เจ๊กำลังบ่นแพ้ไหมแพ้ไม่พรมอยู่
เจ๊ไม่ได้เลยนะฝุ่นเลย
เจ๊ของคงไม่ได้ปีนี้แพ้ฝุ่น
เนี่ย นะ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเลย
อืม
เอาอีกแล้วเลย เอ้าอะไรวะเนี่ย มุกเธอไม่ใส่เอฟเฟกต์เลยเหรอ แอปเนี้ย
ไม่เกี่ยวเนี่ย
ไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะ
โอ้ยก็ว่าล่ะ
ข่าวธรรมชาติไม่อยากข่าวธรรมชาติ
นี่เขาอยู่
เออ ค่อยจะขาวหน่อยอัน โอ้โห โอ้ my god
เดี๋ยวหยิบตัวงานถักงานทอไหมพี่ก่อน
เออ มาพี่จะเปิดให้ลูกค้าพี่ก่อน
เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเพิ่ง
ถามกันดีนะ
เปิดเลย เอา โอ๊ยให้โชว์ ให้ดูก่อนดีกว่าอ่ะ ใครไม่ทันรอบที่แล้ว เทียร่าไป เอาเทียร่าไปชมกันหนึ่งแมตช์
ดูคอเต็มผืนหลับเต็มตื่น
อ่ะ ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยไหมพรมคริสต์มาสป้ายแดง
กักเทียร่างานถักงานทอ
เทียร่ามาสองตัวเลยแม่ งานถักงานทอจ้ะ
เนี่ยถักทอเอาไป เอา
โอ้
เอาหน่อยเหอะลูกค้า
ถักทออีกแล้วพี่ ใครรับรีวิวเอาเลยนะ คือจะไม่ได้รีวิวบ่อยๆ เพราะว่าของแคลงเยอะพี่จะแบบ รีวิวอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเวลานานๆ หลายๆคลิปมันก็ไม่ได้อะเนาะโหยหนักมากเอ๊ะ
เดี๋ยวลูกค้าจะเบื่อ
เหมียวไปเปิดไฟหน้าบ้านให้พี่หน่อยไป
สลับสลับบ้างเนาะทุกคน
บางคนก็เป็น
อะไร
สาวกไหมพรม บางคนเป็นสาวกเสื้อยืดอะไรอย่างนี้ไงพี่เราก็สลับสลับกันไปนะจ๊ะ อาหารพัดลมไปเลยครับ
เรื่องอะไรตรงนี้น่ารัก
มาเถอะ
ไหวปะเทียร่า
ไว้ตรงไหนอะ
สามตัวที่สามเอยตัวที่สี่ไง
อ่ะมา
สี่ตัวปะ
พอเลยมา
อืม
อุ๊ย
หนักพี่โม
ว่าบาป
ไอ้ที่มันน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมาก
พี่เบนไม่เลี้ยงด้วยนะพี่เบนก็เดินหนีน้องไป
อืมนี่
โอ้โห
พี่เบนน่ารัก
น่ารักมาก
มาป้ายไหมพี่ ดีนะพี่ยกเวท20 กิโล พัดลมปิดไปก่อนก็ได้ปะ
งั้นเอา
นี่ลมธรรมชาติเหรอพี่
งานเนี่ยนะแม่
นี่คืออะไรลมธรรมชาติ มาค่ะ ไหมพรมคริสต์มาสนะทุกคน โอ้ยนี่เป็นลูกสาวขุนช้างวะเนี่ย ฮะ ทำไมผมแบบเปิดขึ้นน่ะ
ต้องมาแบบเหนียวมาก
เออต้องมัด <laughs> ลูกสาวขุนช้างแน่เลย เสด็จท่านพ่อ
มันดูสะอาดดี
เธอนี่ตัวแรกเหรอ มา สาวกป้ายแดงนะคะไหมพรมคริสต์มาสทั้งหลายแหล่เปิดรีวิวเอาใจอีกแล้วตัวแรกเทียร่างานถักงานทอหลับเต็มผืนเลยคุณพี่ขาอุ้ย สวยๆอีกแล้วนะคะตัวนี้ทอทั้งผืนเลยค่ะคุณพี่พวกนี้จะเป็นงานหัวผ้านะบอกเลยป้ายแดงขายดีมาก มาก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 นี่เห็นไหมงานสวยๆพวกนี้เป็นงานหัวผ้านะทุกคนมีให้ได้ลุ้นทุกกระสอบนะซาเทียร่าอีกแล้วแม่อุ้ยเป็นไปได้ไงเห็นไหมเทียร่าเทียร่าอีกแล้วทุกคนค่ะบอกแล้วใครอยากลุ้นงานแลนะคะงานเทียลงเทียร่าพี่เอาป้ายแดงไปเปิดลุ้นกันได้เลยค่ะ คือป้ายเอา
ป้ายเป็ดสองตัว
ถ้าพูดแบบว่า ไม่ต้องเข้าข้างป้ายอื่นนะ ที่โกดังเรานะป้ายแดงขายดีที่สุดค่ะ นี่ พวกนี้เป็นงานหัวผ้าทุกคนคัดแยกทำกำไรกันด้วยนะจ๊ะป้ายเป็ดเขียวในตำนานสาวกคริสต์มาสเขารู้จักกันดีอยู่แล้วจัดไป2ตัวติดๆพวกนี้ต้องลุ้นนะคะพี่พวกงานเทียร่างานป้ายเป็ดงานถักงานทอมีให้ลุ้นทุกกระสอบออกมาออกน้อยยังไงแล้วแต่ลูกเลยนะจ๊ะสวยๆนี่
ไอ้ เป็นไร
สตูดิโอ
เรียงไม่สวยอีกไม่ถูกจ้ะ
นี่แบบสีดำสีดำ ก็ได้นะเอาจริงตอนนี้ก็ไปสีดำ
เห็นไหม สตูดิโอจ้าคุณพี่คัดแยกเอานะทุกคนยกกระสอบไปแล้วนะตัวไหนสวยมากขายแพงหน่อยตัวไหนสวยน้อยขายราคาลดหลั่นกันลงมาตามสภาพได้เลยค่ะ ใครรับรีวิวให้ไวนะ ให้ไวนะแม่
รับ
โอ้ เรามาดูทรงสเวตเตอร์กันบ้างตัวนี้คือลาฟค่ะพี่อุ้ยแพงมากนะนี่พวกนี้เขาเล่นกันนะจ๊ะในกระสอบก็จะมีแบบคลุมแบบสวมแบบทรงสเวตเตอร์ให้พี่ๆคัดแยกทำกำไรกันอีกทีใครใช้ของเยอะๆทักมาคุยกันหลังไมค์นะคะ
ตัวสุดท้ายก็จะเป็น H&M นะ
งานกั๊กก็มีให้ได้ลุ้นกรุบกริบหอมปากหอมคอนะจ๊ะพี่อย่าลืมยกกระสอบไปเปิดคัดแยกหัวผ้ากันด้วยนะคะ
ที่ตกไป
ไม่จะเรียน
โอ้ย ตายให้เลยที่นี้
อะไรนะ
ไม่ถึงตัวที่มันทับ
นี่ คัดหัวผ้าเสร็จแค่แนะนำให้เอาไปตีฟูค่ะพี่ขาอย่าลืมเก็บขุยผ้าด้วยนะคะผ้าจะได้ดูใหม่น่าซื้อมากยิ่งขึ้นนะฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะทุกคน ผ้าจะได้หอมนุ่มฟูขึ้นมาอีกนะคะ อุ้มมาเลย น้ำตาลมินิมอลค่ะ อุ้ยงานกั๊กเห็นไหมทุกคน สวยๆคละสีเลยคุณพี่
อืม อยากได้อยากได้
ไงผู้ชายก็ใส่ได้เป็นไง ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ รุ่นนี้จะเป็นงาน US 45 กิโลนะคะ อุ้ยตัวนี้มีหมวกอุ้ยตัวนี้ลายน่ารักมากอะทุกคน ไปคัดไปแยกนะ ตัวไหนไม่สวยเปื้อนเสียพี่ขายถูกๆไปเลยนะ หรือแถมไปเลยก็ได้นะคะ ตัวไหนสวยๆงานลงงานแลขายได้หลักร้อยบางคนหลายร้อยนะพี่นะ พวกเทียร่าป้ายเป็ดหรืองานถักงานทอบางคน200 300ได้นะ พวกนี้จะขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วย
ได้สตรีโก
งานคลุมอุ้ยดูดิ
ได้
ป้ายยังอยู่เลยอะอลงอะไรอะ ไม่ได้ใส่เลยนะจ๊ะ
โฮนาโม
อุ้ยทรงสเวตเตอร์ตัวนี้สวยมากทุกคน ดูค่ะ ให้ดูได้ทุกตัวนะพี่ ให้ดูได้ทุกตัวเลย นี่ใครเนี่ย การ์ตูน อุ้ยปลาฉลาม บางลูกมีเดทด้วยนะ อย่างตัวนี้
มันน่ารักนะมันแบบ
งานมันน่ารักเนาะ
เออมันไม่จำเป็นที่จะต้องว่าแบบ มีตัวไอ้นี่ทุกตัวหรอกจริงงานมันน่ารัก
เชื่อป้าเดี๋ยวก็จะแบบไม่ทันไม่ทัน เพราะว่าอะไรไลฟ์ที่ไม่มีคนเห็น
เห็นอีกทีก็นู่น
2 วันบางคนมาเห็นอีกทีตอนเย็น พี่ต้องกดหัวจงหัวใจนะเวลาดูไลฟ์สดอ่ะ มันจะได้แจ้งเตือนนะเวลาใครไลฟ์อ่ะ นี่ไงพูดถึงเดทมาเลย บางตัวก็น้องๆใส่ได้นะคะ ไหมพรมดำช่วงนี้ขายดีนะพี่รีบสั่งเลย ก็เราไปคัดแยกก่อนนะ ช่วงนี้เราก็คัดเอาสีดำสีคลุมโทนไปขายก่อนนะ เดี๋ยวพอปลายปีเราก็จะขายเป็นงานสีสันนะคะ อู้เดทมาอีกแล้วน่ารักอันนี้เดทเด็กโตได้ เดทเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยพี่ เจอบ่อย มีลูกค้าแนะนำบอกว่าให้เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะใส่ป๊อกกี้แล้วก็ฉีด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 ทุกตัวเลยให้ชุ่มๆเลย แล้วเอาเข้าเครื่องปั่นนะตีฟูนะคะ พอผ้ามันหอมมันฟูแล้วทุกคนเก็บขุยผ้านะ มันจะได้เรียบผ้านุ่มฟูนะคะอู้ดูสิ หัวผ้าก็เด็ดๆอยู่เด้อ โอ้ มีทุกไซส์เลยค่ะพี่คุ้มมากนะ นี่สวยจังเลย บางตัวมันไม่ใช่ลายแบบคริสต์มาสจ๋าแต่คือเขาจะอยู่ในธีมคริสต์มาสนะคะ อุ้ยเหมือนเมื่อกี้เจอปลาฉลามตัวหนึ่งปะ เจออีกแล้ว มาเลยจ้ามาเลย ราคาส่งตั้งแต่กระสอบแรกนะจ๊ะคุณพี่เธอเอาเครื่องนี้มาเลย
ไหน
ให้โชว์ลูกค้าเลยเนี่ย800 คน
ดึงเหรอ
เออดึง แล้วก็กลับกล้อง สตูดิโอนะคะงานถักงานทอป้ายป่งป้ายเป็ดคุณพี่
งานแล
เออดูดิเธอมาได้ไงก่อนเทียร่า3ตัวปกติไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะคุณพี่นะบอกแล้วว่างานหัวผ้ามีให้ลุ้นทุกกระสอบนะคะใครสนใจก็แคปหน้าจอสั่งน้องแอดมินได้เลยรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรีกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองนะคะค่าส่งไม่รวมนะใครใช้ของเยอะๆทักมาหลังไมค์ได้เลย